หลายเตียงที่เขาไม่ได้สนใจในสิ่งที่เราเปิดในสิ่งที่เราพูดให้เขาฟังปรากฏว่าตายหมดเลยวันนั้น
อืม
7-8 เตียง
อ่า
เพราะมันอยู่แผนกสมองมันเข้าไปแล้วใคร
คือมันพร้อมตายกันหมด
พร้อมตายกันหมดเพราะมันเป็นโรคสมอง
อ่า มีใครมีประสบการณ์ด้านใดอีกไหม
พระอาจารย์คะขอโอกาสหน่อยค่ะ
อืม อ่า
แชร์ประสบการณ์นิดนึง
อืม
เกือบผิวเหลือง
<laughs>
เมื่อสิ้นเดือนที่แล้วกลับจากออกจากคอร์สไป
เออ
ก็ไม่มีทีท่าอะไรเลยนะคะพระอาจารย์ไม่มีทีท่าไม่มีอาการอะไรทั้งสิ้น พอลงจากรถเขาก็เดินไปเข้าห้องน้ำ เขาก็ เดี๋ยวก่อนพอเขาเดินไปเข้าห้องน้ำ ไปเดินไปเข้าห้องน้ำแล้วเขาก็ออกจากห้องน้ำมาแล้วเขาก็เซ โยมก็ถามว่าเป็นอะไรหรือเปล่า เขาก็บอกเซ แล้วเขาก็บอกหิวข้าวโยมก็หาข้าวเขากินแล้วเขาก็นอน พอตื่นเช้ามาโยมก็ถามว่าหายหรือยัง ไหวไหมเขาบอกว่าหายแล้วสบายมากเพราะว่าวันนี้มีโปรแกรมไปสุรินทร์แล้วก็ต่อกลับมาศรีสะเกษอีกตอนบ่าย ก็ไปสุรินทร์บ่ายก็มาศรีสะเกษพอตกเย็นกลับถึงบ้านลงจากรถ เขาก็หาข้าวเขากินพอกินข้าวเสร็จเขานี้เดินล้มเลยพระอาจารย์ล้มแบบไม่มีท่าเลย ล้มไปทับที่กั้นโยมจะมีที่กั้นหมากรงหมานะพังหมดค่ะแต่หัวเขานะไม่ลงพื้นแต่ตัวนะลงพื้น ลงโยมก็เลยพาไปโรงพยาบาลแต่โยมไปโรงพยาบาลโยมก็ไม่ได้เป็นคนขับรถ ไปที่คลินิกก่อน ขับรถเอง
คนไหนขับ
เขาขับ
คนป่วยขับรถเอง
คนป่วย
โอ้โห
โยม ขับได้แต่ลงจากรถเดินไม่ได้เซ ขับรถได้แต่เดินไม่ได้เซ
อ่า นั่งอยู่เฉยๆได้ใช่
ค่ะ ค่ะคราวนี้พอไปถึงคลินิกหมอบอกว่าแอดไปโรงพยาบาลอย่างเดียวเขียนใบสั่งไปโรงพยาบาลไปถึงโรงพยาบาลเขาก็สั่ง 6 โมงเย็นนะคะแต่พอดียังมีหมออยู่ ก็เอ็กซเรย์สมองอะไรเสร็จ หมอเขาก็ให้อยู่โรงพยาบาลให้ไป admit นั่นแหละ ไปจากคลินิก
อ่า
ขับรถเอง
ออกจากคลินิกขับรถไปเอ็กซเรย์อีกโรงพยาบาลต่ออีกโอ้โห
ขับรถเองค่ะ ใช่โยมไม่ได้ขับ
สติทางวุติแล้วก็ปฏิจจสมุปบาทหมดเลยครับพระอาจารย์ครับ
อะไร รู้ลมตลอดตอนนั้น
ครับ รู้ลมตลอดเลยไม่สนไม่คิดจะตายจะเตยไม่คิดครับรู้แต่รู้ลมแล้วก็
อ่า
อิมัสมิสติทางวุติแล้วปฏิจจสมุปบาทยังแม่นยำเลยเป๊ะเป๊ะเป๊ะไม่สนครับอายพูดกับโยมต่อ
เป็นไงเป็นกัน
เสร็จแล้วหมอก็แอดมิดเสร็จแล้วก็อยู่โรงพยาบาลหมอก็เรียกเรามาคุยว่า อยู่ห้องพิเศษไม่ได้นะเพราะมันเป็นโรคเกี่ยวกับสมองต้องอยู่ห้องรวมอย่างเงี้ยอยู่แผนกสมองแล้วเขาก็เรียกโยมไปคุยว่า ญาติก็ต้องทำใจนะมี2กรณีหนึ่งก็คือเป็นอัมพาตตลอดชีวิตกับ2ไม่เจอกันเลย
อืม
ไม่เจอกันเลยลงโอ้ใจหายเหมือนกันแต่ก็มันก็กลับมาเร็วนะถ้ามันจะเป็นอะไรก็เป็นเพราะเขาก็คงเตรียมตัวเขาพร้อมเราก็เตรียมตัวที่จะอยู่คนเดียวได้ว่าอย่างนี้โยมก็กลับไปบ้านตอน 4 ทุ่มเราก็บอกเขาว่าเรากลับก่อนนะเดี๋ยวตี 4เราจะมาแต่เช้าเราก็เอ๊ะถ้าเขาตายทำไงตายก็ตายเสร็จแล้วคราวนี้โยมก็กลับไปโยมก็ไปเอาเครื่องมา MP3 มาให้เขาฟังตลอดก็มันไม่ได้อยู่เฝ้าตลอดเพราะมันอยู่ห้องรวม คราวนี้โยมก็ พอคืนแรกเนี่ยหน้าตาเขาไม่ดีเลยแต่โยมก็ถามเขาว่าเธอรู้ลมไหมเขาก็พยักหน้าปฏิจจสมุปบาทล่ะเขาก็พยักหน้าคือเขามีสติตลอดเวลาเลยพระอาจารย์มีสติอยู่กับลมหายใจแล้วก็ปฏิจจสมุปบาทตลอดเวลาเลยแต่ก็เปิดเครื่อง MP3 กันพลาดไว้เหมือนกันแต่โยมก็ไม่ได้อยู่เฝ้าเขาตลอดพอโยมกลับมาบ้านโยมก็เอาเครื่องไปฟังคราวนี้เตียงข้างๆ เตียงข้างๆเริ่มสังเกตละเริ่มสังเกตว่าเอ๊ะทำไมคนไข้รายนี้มาวันแรกหน้าตามันไม่ไหวเลยแต่ทำไมว่าขึ้นเช้าวันที่สองทำไมหน้าตาเขาผ่องใสไม่เหมือนคนป่วยไม่เหมือนคนป่วย
อืม
แล้วก็วันแรกเนี่ยเขาเดินไม่ได้เราจะต้องอยู่คอยพยุงเข้าห้องน้ำเราไม่อยู่เราก็สั่งเตียงข้างๆว่าถ้าเขาจะต้องลุกเข้าห้องน้ำฝากให้พาไปเข้าห้องน้ำหรือเขาจะเดินเองไม่ได้แต่มีสติตลอดเวลาเพียงแต่เดินเองไม่ได้เดินแล้วมันล้มเดินแล้วมันเซ พอวันที่สองหน้าตาเขาเริ่มผ่องหน้าตาแจ่มใสคุยเริ่มยังไม่คุยพอวันที่สามเริ่มคุยพอวันที่สามเริ่มคุยเตียงข้างๆหลายๆเตียงก็มาถามไม่รู้แกฟังอะไรของแกไม่รู้ทีแรกโยมเอาไปเอาแบบเสียบหูให้แต่ฟังแล้วมันไม่ถนัดโยมก็เลยเอาหูออกแล้วให้ฟังดังๆเลย
อืม
เสร็จแล้วคราวนี้ เขาก็สังเกตพอเขาสังเกตเขาก็มาถามพอถามโยมก็เล่าให้เขาฟังก็ได้เปิดประเด็นพุทธวจนะที่โรงพยาบาลปรากฏว่าเตียงไหนที่สนใจอ่ะเตียงนั้นได้ออกกลับบ้านอ่ะคือได้กลับบ้านพร้อมกับเขาอ่ะวันที่ออกกลับบ้านก็ได้ออกกลับบ้าน
อืม
เขาก็เอาแผ่นปฏิจจสมุปบาทไปท่องโยมก็ให้หนังสือตามรอยธรรมทุกคนที่มาขอแล้วเครื่องก็ฟังเปิดเครื่องแข่งกันทุกเตียง
อืม
ไอเตียงไหนเปิดเครื่องกับเตียงไหนได้ฟังได้ออกกลับบ้าน
เออ
ซึ่งแปลกมากเขาบอกว่าหมอบอกว่าให้อยู่ก่อนอะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่าเขาเริ่มแบบสนใจเขาบอกเขาอ่านไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกนะแต่เอาอ่านไปเจอว่าถ้าเข้าใจทำเพียงแค่บทเดียว เขาบอกว่างั้น อ่านไม่รู้เรื่องก็ช่างจะอ่านแต่ปรากฏว่าเขาก็ได้กลับบ้านกันแต่ก็มีหลายเตียงที่เขาไม่ได้สนใจในสิ่งที่เราเปิดในสิ่งที่เราพูดให้เขาฟังปรากฏว่าตายหมดเลยวันนั้น
อืม
7-8 เตียง
อ่า
เพราะมันอยู่แผนกสมองมันเข้าไปแล้วใคร
คือมันพร้อมตายกันหมด
คันพร้อมตายกันหมดเพราะมันเป็นโรคสมอง
อ่า
คือเขาไม่มีอาการเลยพระอาจารย์ ปรากฏว่าหมอบอกว่าเป็นเส้นเลือดตีบในหัวใจเฉียบพลัน
อืม
เส้นเลือดตีบในหัวใจเฉียบพลันแล้วก็ บอกว่ารอดมาได้เนี่ยเพราะเขามีสติจริงๆโยมคิดว่าถ้าเขาไม่ได้ฝึก การอานาปานสติโยมคิดว่าเขาไปเลยจริงๆ
คนไหนตีบว่าอ๋อเนี่ยเหรอ
ค่ะ
สมองหรือหัวใจ
สมองค่ะ
สมอง
สมองค่ะสมองตีบเลือดตีบไม่มีอาการอะไรทั้งสิ้นไม่ปวดหัวไม่มีอาการอะไรทั้งสิ้นแล้วเราก็มาถามเขาทีหลังว่าเขาน่ะกลัวตายไหมกลัวอะไรไหมที่หมอบอกเขาบอกเขาไม่รู้สึกอะไรเลยเขารู้สึกเฉยๆเขามีหน้าที่อย่างเดียวคือรู้ลมกับปฏิอย่างเดียวเขาไม่รับรู้อะไรทั้งสิ้น
อ๋อ อ๋อ อืม
เปิดเสียงพุทธวจนะให้ฟังเนี่ยเขาจะจับใจความไม่ค่อยได้แต่คนนี้พอดี
เหรอ
ไปฟังจากที่หมอเขาแนะนำเราเขาบอกต้องให้พยายามคนไข้เนี่ยออกเสียงอาอาอีอีอูอูเอเออะไรอย่างเงี้ยให้บ่อยๆเพื่อไม่ให้ลิ้นมันแข็ง
อืม
โยบอกไม่เอาหรอกอาอาอีอีโยมบังคับให้ท่องพระสูตรออกเสียงดังๆ
อืม
บังคับให้ท่องพระสูตรออกเสียงดังๆ การที่ท่องพระสูตรออกเสียงดังมันทำให้เขาบริหารปากบริหารสมอง
อืม
ทำให้เขากลับ มาดีปกติ
อืม
ถึงแม้วันนี้ยังไม่ 100% เพราะว่ามือมันแข็งนะเขียนหนังสือก็ไม่ได้ มันเป็นโดยเฉียบพลันมือแข็งเขียนหนังสือก็ไม่ได้แต่ว่าถ้าเราคุยเรื่องทางโลกกับเขาเนี่ยจะคุยกันไม่รู้เรื่องพระอาจารย์แต่เวลาหลังจากที่เขาออกจากโรงพยาบาลแล้วเวลาไปโรงเรียน โยมฟังในสิ่งที่เขาพูดกับเด็กมันเรียบเรียงถ้อยคำ ได้เนียบกว่าเก่าอ่ะ เนียบกว่าเก่า
อ่า
แต่อย่าคุยทางโลกกับเขานะคุยทางโลกกับเขาคุยกันไม่รู้เรื่องแต่ถ้า บอกซ้ายเขาจะไปขวาบอกขวาเขาจะไปซ้ายบอกอะไรเขาจะมันตรงข้ามกันเรามันไม่รู้เรื่องมันสมองมันไม่สั่งงานมันช้าอยู่ตอนนี้แต่ว่า ถ้าเขาไปสอนพุทธวจนะกับเด็ก เขาเรียบเรียงถ้อยคำได้แบบค่ะ
สัญญาในตถาคตนี่เป๊ะเลย
ค่ะใช่แต่สัญญาทางโลกไม่เอาตอนนี้มันไม่ 100% สัญญาทางโลกแต่สัญญาทางธรรมของคำของพระตถาคต
แม่ อืม อ่า
มันแจ่มแจ้งมากๆเลยอ่ะเพราะว่าเราสังเกตว่าปกติ
เหมือนเหมือนเหมือนมันเป็นข้อมูลที่เป็นระเบียบที่ถูกเก็บมานะ แต่ข้อมูลทางโลกเนี่ยมันไม่เป็นระเบียบ
ค่ะใช่
มันมั่วเพราะฉะนั้นการทรงจำมันจะไม่ดี
ซึ่งปกติเวลาเขาพูดพุทธวจนะเขาจะพูดโดดหน้าโดดหลังโดดหน้าโดดหลังไม่เลยแต่พอหลังจากที่เขาออกจากโรงพยาบาลแล้วคำพูดที่เขาพูดที่เป็นพุทธวจนะที่สอนเด็กเนี่ยมัน
อ่า ดีขึ้น
จะเรียงเรื่องเรียงลำดับแล้วก็เสียงเขามันจะเพราะขึ้นน่ะ คือโยมก็แปลกใจว่าแต่ถ้าคุยทางโลกทุกวันนี้ก็ยังคุยเขาไม่รู้เรื่อง
อืม อืม
คุยไม่รู้เรื่องสั่งงานอะไรไม่รู้เรื่องนะคะสั่งงานไม่รู้เรื่องโยมก็เลยไม่สั่งก็พยายามทำเองเพราะสั่งกันไปแล้วมันคนละอย่างแต่ถ้าให้เขาทำงานแทนโยมไปอบรมครูแล้วทิ้งให้เขาอบรมเด็กโยมก็ไปแอบฟังโอ้โห
อ่า อ่า อ่า
ไม่ธรรมดาเว้ยโยมนี้
อ่า